ครับเราก็พยายามร้องเรียนไปแต่ว่าก็ไม่ได้รับคำ ตอบสนองนะ ครับในส่วนของการสำรวจเนี่ยจนกระทั่งในปี 2553 ในต้นปีนะวันที่ 2 มกราคมก็เกิดแผ่นดินยุบเป็นหลุมลุกยุบเนี่ย ห่างจากนี้ไปประมาณกิโลเมตรครึ่งเองด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย ก็แตกตื่นกันไปแล้วก็ วันที่ 2 กุมภาพันธ์อีกเดือนหนึ่งต่อมาก็เกิดอีกหลุมนั้นใกล้ๆกันเนี่ยแล้วก็มีข่าวมีอะไรกันก็ ตกใจกันกระทั่งทำหนังสือร้องเรียนไปทางนาย พระท่านนายกรัฐมนตรีก็ท่านก็สั่งการให้ รัฐมนตรีกระทรวงสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาดูอะไรก็ แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ ทรัพยากรธรณีมาตรวจมาสำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือความหวาดผวาของแผ่นดินทรุดที่เกิดเราชาวบ้านเขามองว่าเกิดจากการสูบน้ำเกลือ นะครับอันนี้คือปัญหา หลักๆที่นี้เรื่องของ การ ดูแลเรื่อง หลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบเป็น ผลกระทบ ที่ชาวบ้านร้องเรียนไปเนี่ยส่วนมาก ทางส่วนราชการก็บ่ายเบี่ยงนะฮะบ่ายเบี่ยงมองว่า อย่าง เราบอกว่าเขาสูบน้ำเกลือเนี่ยตอนนี้นอกฤดูกาลเนี่ยเขาก็บอกว่า ไม่รู้จะเอาอะไรไปจับเขา จะจับได้แค่น้ำหนักเกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นแร่เป็นพรบอะไรลักษณะเนี้ย แต่เราก็ในเมื่อชาวบ้านแรงๆก็มีเหมือนกันนะบางครั้งก็มา ผมก็เคยไปร่วมจับกับเขานะอดตลับตอนนอนตีสองตีสามก็ทำกันอยู่พักหนึ่งมันก็ไม่ยั่งยืนอะไรนะครับ อันนี้คือการ ดูแลเฝ้าระวัง ทีนี้เรื่องของ ผู้ประกอบการเถื่อนนี้ก็มีนะบางเถื่อนบางทีก็ ขุดดูดน้ำเกลือไปเขานึกอยากจะ เจาะอยากจะดูดเขาก็ทำอย่างเงี้ยทีนี้เราพื้นที่เราก็เห็น แล้วก็ไปเรียนอุตสาหกรรมบอกว่าเนี้ย คนนี้ขออนุญาตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็ บางทีเขาก็มาดูพอมาดูแล้วเขาบอกว่า บ่อเก่ามันเสียไปอะไรเงี้ยเราใช้ปัญญาเดิมบางทีก็ บางบ่อก็บอกว่า ผมไม่ได้ เจาะน้ำเกลือผมดูดน้ำจืดอย่างเงี้ย เขาก็บอกแบบนี้ไอ้น้ำจืดเราไปชิมดูก็เป็นเกลือทั้งแท่งแหละแล้วใครก็รู้ว่า ข้างล่างน่ะมันมีแต่เกลือใช่ไหมเพราะว่าพื้นที่ที่เนี้ย ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าการที่เราจะขุดบ่อน้ำการเกษตรเนี่ยขุดไป ถึง3 เมตรเนี่ยน้ำเกลือออกอยู่แล้วไงเขาก็ไม่ขุดอย่างเงี้ย ทีนี้ จะมาอ้างว่าสูบบ่อน้ำจืดมันก็เป็นไปไม่ได้นะมันไม่คือมันฟังไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เลี้ยงไปอย่างเงี้ยนะฮะเลี้ยงไปแบบนั้นคุณ จริงๆแนวทางจากที่เราไปประสบการณ์มาทุกเรื่องอะนะที่จะแก้ปัญหาได้เนี่ยผมมองว่า มันต้องให้ท้องถิ่นออกกฎหมายมาดูแลเพราะว่า กฎหมายของรัฐ มันกว้างอะนะฮะบริบทพื้นที่ไม่คือกันมันไม่คุมพื้นที่ปัญหาไม่คือกันฉะนั้น ท้องถิ่น ถ้าหากว่าให้อำนาจท้องถิ่นดูแลจัดการเนี่ย น่าจะแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้เยอะเลยอันนี้คืออยากให้แก้เสนอแก้กฎหมาย ลักษณะนี้มันเป็นข้อเสนอ อันดับที่2ที่3นะคือชาวบ้านจริงๆแล้วเขาไม่ได้หวังมากนะจริงๆแล้วถ้าหากว่าเกลือเลิกไปเนี่ยเขาจะพอใจมากนะเขาขอให้ทำให้เลิกให้ได้บางครั้งเนี่ยถ้าเลิกไปได้เนี่ย ไอ้สิ่งที่เขาจะกลับคืนมาเขายังพร้อมที่จะ ทำเลยนะฮะนั่นคือใจของเขาคือความเจ็บปวดที่เขาประสบมาเนี่ยแต่ถ้าหากว่า แก้ปัญหานั้นได้แล้วฟื้นฟูมา มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าขอให้ทำให้เลิกได้เขาก็พอใจแล้วนั่นคือของชาวบ้านนะแต่ไม่มีบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะเนี่ย ท่านเนี่ยมีทรัพย์ สมบัติมีทรัพยากรที่อยู่ใต้ดินมหาศาลเนี่ยทำไมไม่คิดจะ เอามาทำหรือว่าชาวบ้านไม่มาร่วม เป็นสหกรณ์มาทำเกลือออกจำหน่ายอะไรกันเนี่ย เขาถามให้เขาเสนอแนะนำทั้งวิชาการเนี่ย ทีนี้ ชาวบ้านอ่ะเนาะเขาเกิดในที่นี้เขาเคยอยู่ในธรรมชาติมีแหล่งน้ำมีข้าวมี ป่ามีอะไรที่เขาอยู่มีความสุขมาอย่างเงี้ยนะฮะที่เขาจะให้เขาปรับ วิถีชีวิตคืออยู่กับเกลือเนี่ยเขารับไม่ได้เขาก็บอกว่าเขาทราบอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นเขายอมเป็นในปู่โสมเฝ้าทรัพย์ดีกว่านอนอย่างเงี้ยเขายังรับไม่ได้อันนี้คือมุมหนึ่ง
เขาไม่ได้ต้องการความรวยต้องการความสุขของชีวิต
เขาไม่ต้องการใช่ใช่ฮะ